เอเพลย์มิวสิกดิจิตอลขอแสดงความยินดี ผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลใหญ่ รถยนต์นิสสันออลนิวอัลเมร่า คุณราตรีชัยสิทธิ์จากจังหวัดชัยภูมิ
เศรษฐกิจลำบากอย่างนี้ อยากมีโชคดีกับเค้าบ้างจัง
คุณเองก็สามารถเป็นผู้โชคดีได้เหมือนกัน ถ้าอยากเป็นผู้โชคดีแค่สมัครบริการ บริการดูหนังและรายการวาไรตี้ สุดคุ้มทุกเรื่องบันเทิง กดดอกจัน สี่ แปด แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ สาม หนึ่ง หนึ่ง โทรออก บริการรายการออนไลน์ ซีรีส์สุดฮิตฟินจิกหมอน กดดอกจัน สี่ แปด แปด เจ็ด แปด เจ็ด สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง โทรออก บริการสถานีการ์ตูน แหล่งรวมการ์ตูนสนุกสุดฮิต กดดอกจัน สี่ แปด แปด เจ็ด แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง โทรออก บริการรวมเพลงฮิตรายวัน ฟังเพลงฮิตติดกระแส กดดอกจัน สี่ แปด แปด เจ็ด แปด เจ็ด สาม ศูนย์ หนึ่ง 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 โทรออก ลุ้นรับรางวัลมูลค่ารวมกว่า หนึ่ง ล้านบาท ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ตู้เติมเงินชั้นนำทั่วประเทศ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอเพลย์ดิจิตอล ดอท คอม ติดต่อ คอลเซ็นเตอร์ โทร ศูนย์ สอง สอง สาม สี่ แปด สี่ เจ็ด แปด